วันนี้ ถือว่าเป็นวันของพวกเราคนท้องถิ่น ในการแสดงเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ทุกรูปแบบ เพื่อสร้างค่านิยม วัฒนธรรม เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต มีหลักธรรมาภิบาล ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกคน เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันจิตใจ ไม่ให้ตกเป็นทาสกระบวนการการทุจริตคอร์รัปชัน กับผมขออนุญาตกล่าวนำคำปฏิญาณต่อต้านการคอร์รัปชัน และขอให้ท่านทั้งหลายกล่าวตามดังนี้ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายสมชายนาสวน
นาย
ขอกล่าวคำปฏิญาณว่า
ขอกล่าวคำปฏิญาณว่า
หนึ่ง
หนึ่ง
ข้าพเจ้าจะร่วมมือ
ข้าพเจ้าจะร่วมมือ
ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
เพื่อนำพาบ้านเมืองไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน
เพื่อนำพาบ้านเมืองสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ใช้ความจะไม่ใช้ความรู้ความสามารถ
จะไม่ใช้ความรู้ความสามารถ
เอาเปรียบเบียดเบียนผู้อื่น
เอาเปรียบเบียดเบียนผู้อื่น
และจะปฏิบัติประพฤติหน้าที่
และจะปฏิบัติประพฤติ
อยู่ในกรอบของความซื่อสัตย์สุจริต
อยู่ในกรอบของความซื่อสัตย์สุจริต
ข้อที่สาม ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเคารพกฎหมาย
จะเคารพกฎหมาย
กติกาและระเบียบของสังคมอย่างเคร่งครัด
กติกาและระเบียบของสังคมอย่างเคร่งครัด
จะร่วมมือเพื่อสร้างสรรค์สังคม
จะร่วมมือเพื่อสร้างสรรค์สังคม
มีจริยธรรม
มีจริยธรรม
คุณธรรม
คุณธรรม
และธรรมาภิบาล
และธรรมาภิบาล
สี่
สี่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ยอมเป็นเหยื่อของค่านิยม
จะไม่ยอมเป็นเหยื่อของค่านิยม
การติดสินบน
การติดสินบน
จะไม่ใช้อำนาจหน้าที่
จะไม่ใช้อำนาจหน้าที่
เอาประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นประโยชน์ส่วนตน
เอาประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นประโยชน์ส่วนตน
ครับ